แต่พูดถึงที่จังหวัดระยองนี่เขามีคนดวงที่ต้องใช้คำว่ามหาเฮงอยู่นะคะเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่จังหวัดระยองถูกรางวัลที่1 6 ล้านบาทรับไปเต็มๆแต่ที่บอกว่าเป็นดวงมหาเฮงเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกยิบถูกย่อยถูกเลขหน้าถูกเลขท้ายถูกรวมกันมาแล้ว11 งวดค่ะ เจ้าของร้านกาแฟสดในอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะโพสต์คลิปยิ้มแฉ่งเลยค่ะโอ้โหโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลเธอถูกรางวัลที่1งวดประจำวันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมาหมายเลข 922605 จำนวน 1 รางวัลเธอก็โพสต์ภาพผ่านทาง Facebook ส่วนตัวท่ามกลางเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ก็แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก เธอบอกว่าเธอเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอปพลิเคชันหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกเธอถูกรางวัลที่1รับเงินเต็มๆ6 ล้านบาทดีใจจนทำอะไรไม่ถูกเธอบอกเธอไม่คิดเลยว่าเธอจะโชคดีถูกรางวัลใหญ่ดีอกดีใจหลายคนอยากทราบที่มาของเลขได้เลขมาได้อย่างไรนี่พี่คนนี้เสื้อชมพูยิ้มแฉ่งอยู่นี่นะคะนี่คนนี้
อืม อ่า
Coffee Zone Classic นี่เป็นเจ้าของร้าน Coffee เธอบอกอ๋อเลขเหรอได้มาจากความฝัน
หืม
นำมาตีเลขเอาเองก็คือเธอฝันเสร็จแล้วก็ตีเลขเอา
จับ
เชื่อกันว่าลาภก้อนใหญ่นี้มาจากผลของการเข้าวัดทำบุญมาตลอดเอาไปฟังเสียงของพี่เขาค่ะ
ใจค่ะแล้วก็เหมือนกับเราตั้งใจที่จะสร้างองค์พระตามที่ฝันถึงอยู่แล้วแล้วก็อยากได้ทุนทรัพย์ในการที่จะไปสร้างด้วยอะค่ะแล้วปกติก็เป็นคนที่ทำบุญแล้วก็เคยสร้างพระองค์ใหญ่ๆ มาอยู่แล้วค่ะอันนี้มันเหมือนรางวัลใหญ่ที่มอบมาให้
เดี๋ยวเล่าเพิ่มนิดนึงคุณผู้ชมจะได้อิจฉาหน่อยที่บอกว่าเป็นดวงมหาเฮงเพราะว่าก่อนหน้าที่พี่เขาจะถูกรางวัลที่1คุณปราณีเจ้าของร้านกาแฟคนนี้ค่ะเธอเคยถูกรางวัลมาแล้วถึง11 งวด
อืม
ทั้งเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวรวมๆกันแล้วรับทรัพย์ไปหลายแสนบาทก่อนที่จะมาได้รับโชคใหญ่ในงวดที่ผ่านมาก็คือถูกรางวัลที่1ค่ะ
มหาเฮงจริงๆนะ
ค่ะ
รู้แล้วเงินที่เราซื้อสลากไปไปอยู่ไหนอ๋อไปอยู่กับพี่คนนี้แหละ
อยู่ที่พี่ปราณี